เออร้องเพลงครับ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้พบเจอกันมาแสนนาน สบายดีกันทุกคนนะคะ Very good นะ Very good ป่ะ Very good
เอาวันนี้พร้อมค่ะเอาค่ะวันนี้
ค่ะ
เปิดห้างเซ็นทรัลชิดลมค่ะวันนี้ทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ มาแสดงความยินดีนะคะสำหรับการอ่าเปิดตัวห้างใหม่นะคะ ของเซ็นทรัลชิดลมจริงๆ ก็จะบอกว่าจะห้างใหม่ก็ไม่เชิงแต่จริงๆมันก็คือห้างใหม่เลยนะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมไปใหม่ไปหมดเลยก็รู้สึกได้ว่ามีการมีการทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกว่าโลกเปลี่ยนไปเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ที่เซ็นทรัลชิดลมก็เปลี่ยนไปทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องเริ่มพัฒนาไปตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยรวมรวมถึงก็เป็นโอกาสดีที่พาครอบครัวมาเที่ยวด้วย
พอมาเห็นอลังไหมคะแม่
อะไรนะจ๊ะ
มันอลังการไหม
เข้ามาถึงก็อลังการตั้งแต่หน้าหน้าห้างเลยใช่ไหมครับ อลังการไหมครับ อลังการอลังการ very good เนาะจนลูก
Just like mom.
ใช่จนลูกสาวรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเลยจ้ะตอนนี้นะคะ
อ่ะอยากให้เชิญชวนหน่อยมาเดินมาเที่ยวกัน
โอเคค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครที่มาที่กรุงเทพนะคะ ก็แวะมาที่ห้างเซ็นทรัลชิดลมจริงๆอ่ะให้มาอยู่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้งห้างเนี่ยมีอะไรใหม่ ๆนะคะ มีเฟสใหม่ที่ให้ลองมาช้อปปิ้งให้ลองมาถ่ายรงถ่ายรูปนะคะ ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ ก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ Do you want to say anything like invite people to come to เซ็นทรัลชิดลมอ่า
Yeah, we invite you to a world-class experience. Come to Central uh, Chidlom.
ชิดลม
It's one of the flagship stores that they have. They have stores all over the country. Beautiful, beautiful stores, beautiful real estate. If you're coming from America, you got to come here. You got to check it out for sure.
เชิญชวนชาวต่างชาติมาด้วยอย่างนี้ค่ะ
อ่ะคุณแม่ค่ะวันนี้พาครอบครัวออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยค่ะ เป็นยังไงคะตื่นตาตื่นคนไหม
เอาจริงๆนะ ไหนๆเขาเปิดตัวขนาดนี้แล้วอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมขนาดนี้เราก็อยากจะพาแบบครอบครัวมาเปิดหูเปิดตานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่พาทั้งครอบครัวออกมาจากบ้านนะครับ มาเจอเซ็นทรัลชิดลมในในลุคใหม่ติด glam แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยว้าวใช่ไหมคะลูกสาวลูกสาวถึงกับว้าวเลยนะครับเหมือนแบบเฮ้ยนี่ที่ไหนนี่อย่างงี้ครับเปลี่ยนไปเลยนะคะอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
คุณลูกเขาตื่นเต้นไหมคะเวลาแบบมา
ตอนเนี้ยตอนแรกตอนแรกง่วงง่วง ตอนแรกง่วงตอนนี้เริ่มตื่นแล้วไม่ได้ตื่นเต้นนะตื่น ตื่นค่ะตื่นตื่นตื่นตัวตอนนี้ตื่นตัว จะร้องเพลงแล้วร้องเพลงเหรอคะ
เออ
Her new single.
อ๋อ new single ก็ ฝากติดตาม new single ของแอร่าด้วยนะคะ
Her new single. <laughs>
ขอบคุณเซ็นทรัลชิดลมที่เปิด โอกาส
They've both been very working very hard in the studio. New music.
พวกเราเริ่มอ่าที่จะทำเพลงในสตูดิโอกันเยอะอะไรเงี้ยก็ลูกสาวก็ตามดำเนินรอยตามตอนนี้ครับ
แสดงว่าแววมาแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
โอ้แววมาตั้งแต่อยู่ในท้องครับ
ก็คือเป็นนักร้องแน่
เป็นนักร้อง
นักร้องหรือตลกเอาดีๆแม่
เป็น อ่าคาบเกี่ยวนะ นักร้องหรือตลกนี่คาบเกี่ยวนะ
เออ
แต่น่าจะหนักไปทางนักร้องเพราะว่าความสามารถทางด้านดนตรีเขาร้องเพลงเองได้
เออ
ตบมือเองได้ ตบมือซิตบมือ
เออ
Very good very good ซี very good อ่า very good
เป็น ไงคะพัฒนาการพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
very good ก็พัฒนาเร็วนะคะ เรารู้สึกว่าภายในเวลาแค่แบบไม่กี่ปีสองปีเองนะเขาเขาเริ่มแบบรู้เรื่องเริ่มโตขึ้นแล้วก็ ดูว่าน่าดูว่าน่าจะเป็นแนวเป็นศิลปินได้
วัยนี้กำลังเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ของเล่นหรือว่าชอบทำอะไรไหมช่วงนี้แม่
ช่วงนี้เขาชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงชอบเต้น ชอบเต้นแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูป เห็นไมค์ไม่ได้จะถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นเด็กอารมณ์ดีค่ะ
แต่ว่าได้แววแม่ชัดเจน
ใช่ค่ะใช่ได้ได้แวว
เริ่มวางแผนอนาคตไว้หรือยัง
ก็มีดูโรงเรียนไว้บ้างค่ะ ก็เหลืออีกแค่ประมาณอ่าช่วงนี้ก็คือเหมือนวางแผนอยากให้เขาได้ไปเปิดหูเปิดตาไปทำงานกับแม่ก่อน แล้วหลังจากนี้ก็ค่อยว่ากันเรื่องที่โรงที่เรียนอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ thank you บ๊ายบาย.